สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะอัลบั้ม เจ บี กันก็คือเราเนี่ยซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองไม่ใช่สิ วันสิ้นปีให้กับตัวเองนะคะ เนื่องจากภายนอกอัลบั้มก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบเป็นถุงกระดาษแล้วก็มีซิปล็อกตรงนี้เนาะซิปล็อกตรงนี้แล้วก็ด้านหลังเป็นนี้ ชื่อพี่ เจ บี เนาะ นี่ชื่ออัลบั้มแล้วเราก็จะมาแกะกันเลย เห็นคนอื่นเขาบอกว่าให้แกะตรงตูดอัลบั้มนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลองแกะดู ดูเราฉีกไปเลยดีไหม ฉีกเลย ฉีกแล้ว อ่าฉีกไปแล้วทุกคน ไม่น่าเชื่อเราจะทำอะไรแบบนี้ลงไปนะคะแต่ด้วยความที่ขี้เกียจหากรรไกรก็เลย ฉีกไปเลยแล้วกันนี่มันออกมาค่ะ น่ารักมากก็คือจะเป็นปกแบบนี้นะพี่ เจ บี นั่งจ้องอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เปิดออกมา อ่าตรงนี้ก็จะเป็น track list นะคะทุกคนก็จะลงมามีทั้งหมดเจ็ดเพลงแล้วก็นี่เลย อันนี้เป็นแผ่นซีดีน่ารักนะมันจะมีสุ่มโพลารอยด์แบบ limited edition ใช่ปะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโปสเตอร์เป็นรูปอะไรกันนะคะ ดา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  โอ้ใหญ่ไม่ธรรมดาอ๋อ รูปนี้ โอ้โห หล่อมาก เดี๋ยวเราก็จะไปดูต่อกันที่ photobook กันเลยแล้วข้างในตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ทุกคนดูกันนะคะหรือว่าเราจะได้โปสเตอร์ ไม่แน่ใจน่ารัก อุ้ยดูดี เจบอมสามขวบ สามขวบตรงไหนเอาปากกามาวงวงทั้งแผ่นนะนะ ดูน่ารักมากทุกคนของมันต้องมีนะ ดูดิ แล้วคือรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์ของพี่เจบอมแกเลยอะแบบว่าเหมือนได้แสดงความเป็นตัวเป็นของตัวเองออกมาแล้วเราก็ดีใจที่แบบ เมนเราได้ ได้โปสเตอร์ด้วยอันนี้เป็น photobook นะทุกคนก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้ แล้วก็เป็นชื่อพี่เจบีด้านหลังนะคะ ทุกคนเราจะได้โพลารอยด์ไหม นกแน่เลยอ่ะ เป็นคำคมใดๆเปิดเข้ามาแล้วเจอคำคมแล้วก็แบบเป็นรูปพี่เจบีแบบ art art เลยเว้ย แบบนี้ มีความสุขอะแบบว่าเมนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วแบบเป็นสไตล์ของตัวเองอะก็เลยรู้สึกว่าแบบ เห็นการแล้วว่ะทุกคน จ้าดา อันแรกนะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ อันนี้น่ารักมากเลย พี่เขานั่งอยู่ แล้วก็อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักมาก ชอบแบบว่าฉากที่อยู่บนรถแล้วพี่เจบีทำเงี้ย อะไรประมาณนี้น่ารักมาก ว่าภูมิใจนะคะ ต่อที่โฟโต้ เราไม่ได้โพลารอยด์จริงๆด้วย เห็นเปล่า นี่เลย ก็จะแบบเป็นภาพถ่ายในเอ็มน่ารัก ดีอะ ตายไปเลยดีกว่า ก็จบกันเท่านี้นะคะสำหรับการแกะอัลบั้มพี่ เจ บี เนาะสิ่งที่เราจะได้ก็มีตัว photobook ตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นถุงใส่อัลบั้มแล้วก็เป็นการ์ด การ์ดสองใบนี้นะคะ แล้วก็ เป็น cover แล้วก็แผ่นซีดี และสิ่งที่ชอบมากมากเลยเนี่ยก็คือ น่ารักมาก น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นโปสเตอร์เนาะ นี่ก็จะเป็นทุกทุกอย่างที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย บาย